สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเองกะทิ สวัสดีผมอยู่กับอยู่กับผมกะทินะครับวันนี้ผมก็จะอยู่ในช่อง ที่เทนโมนา Channel ครับนี่ที่เทนโมนา Channel นะ แต่วันนี้เทนไม่ได้มานะคะผมมาคนเดียวแล้วก็น้องโมนาน้อยๆตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก นะ ได้
น้องตกใจ
เอ๊ะน้อง
ให้น้องบอก แค่แข็งก็พอเออมองแค่มันก็พอ
แอร์ผมมากี้ผมไป ดูมานะ หืม เมื่อกี้คนคนก็คงจะเห็นนะคะ แต่แต่มีอีกรอบ แขกรับเชิญเพียบแต่ผมไม่อยากบอกเพราะว่าเยอะเกินไป ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย ขอ เออ ครับผมวันนี้ผมก็ขอ ขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิป ผมน่ะอย่าลืมกดหัวใจให้ผมเลยนะกด love love นะ love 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 you ใช่ไหม ตู่